สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ เห็นโลสายที่กองอยู่ตรง <laughs> โต๊ะผมเนี่ยนะครับ ก็คือโลสาย PE สาย N เนี่ยผมมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่มีที่จะเก็บนะครับนี่ครับเนี่ยนะดูนะครับนี่ครับใส่กระสอบ ใส่ถุงกระสอบไว้เต็มเลยนะครับ สาย PE นะครับ เยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเป็นความรกนะครับ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ผมไปเจอตัวนี้นะครับนี่นะครับ กล่องเก็บสาย PE นะครับของแบรนด์ Bear King นะครับ ราคาก็ประมาณ เกือบ200 บาทแล้วนะครับ น่าสนใจครับก็เลยสั่งมานะครับ ผมก็มารีวิวให้กับนาดาได้รับชมกันนะครับ ก็กล่องก็เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกใสๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย มีรูนะครับ รูไว้ ร้อยสายนะครับ จากข้างในมาเพื่อที่จะให้เราดึงสายออกมาใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมแล้วก็ช่องเนี่ยช่องมันมีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้นานะดูนะครับ มี 1 2 3 4 5 มี 6 ช่องนะครับฝาเนี่ยก็มีหูหิ้วนะครับนี่ครับหิ้วได้ด้วยนะครับ มีหูหิ้วนะครับ ถือว่า เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะ ถูกใจมากๆนะครับ มีของแบบนี้ขายนะครับ ก็อาจจะมีนะซื้อไปบ้างแล้วนะครับ ผมนะครับ ก็เอามารีวิวให้กับนานะได้รับชมกันครับ ทีนี้มาดูนะครับ มันไม่ได้ ใส่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ผมคือช่องเนี่ย มันจะกว้างนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ กว้างไม่เท่ากันนะครับ ผมว่าจะวัดให้นานะดูหน่อยนะครับว่า ความกว้างของช่องเนี่ยนะครับ อันเนี้ย มันกว้างประมาณ24 มิลนะครับนี่ครับ24 มิลแต่ละช่องนะครับ ช่องนี้26 มิลนะครับ26 มิล อันนี้ก็26 มิลนะครับ อันนี้24 มิลนะครับ ก็แต่ละช่องเนี่ยมันอาจจะกว้างไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ โลนะครับ โลที่ไม่สามารถใส่ได้นะครับ โลอันใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับโลใหญ่ๆกว้างๆเนี่ยนะครับผมเทียบขนาดให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าใส่โลแบบนี้ไปครับ มันจะติดนะครับนี่ครับมันจะติด ตรงนี้แล้วก็ปิดฝาไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ปิดฝาไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องหาวิธีเก็บอย่างอื่นนะครับ ส่วน โลที่ใส่ได้นะครับ ผมก็จะมี โลสมมุติเนี่ย สายของ YGK เนี่ยครับ ใส่ได้นะครับ ตรงกลางใส่ได้ ตรงกลางนะครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะกว้างนะครับ แล้วก็ด้านข้างใส่ได้นะครับใส่ได้สบายนะครับ เดี๋ยวใส่ให้นานะดูนะครับ แบนของ Viper นะครับ Viper ก็ใส่ได้ไหมตรงกลาง ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกช่องนะครับ ใส่ได้ทุกช่องนะครับ นะครับ สายเอ็นนะครับแม็กซิม่านะครับของผมนะครับ น่าจะใส่ได้ ใส่ได้นะครับสายเอ็นแม็กซิม่าใส่ได้นะครับ ถ้าโลที่กว้างกว่า25 มิลขึ้นไปเนี่ยน่าจะฟิตหน่อยนะครับผมนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จับใส่ให้นะดูอันนี้สายดูเอลนะครับโลดูเอลนี่สบายมากเลยนะครับอันเล็กนะครับอันเล็กแล้วก็ แค่16 มิลเองนะครับความกว้างนะครับ นะครับผมเนี่ยครับเมื่อผมใส่โลเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ เอาสายนะครับสาย ร้อยเข้าไปนะครับในรูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับจะทำการปิดฝานะครับ ปิดฝา ปึ๊บ ผมปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมก็ได้ สายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยครับก็สะดวกดีนะครับสะดวกดีนะครับ นี่ครับเวลาเราจะใช้เราก็ดึงนะครับแค่ดึงสายนะครับในรูนะครับ นี่ครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับ ก็ใส่กล่องติดไปได้นะครับออกทริปออกอะไรนะครับผมก็เอามารีวิวให้กับนาดาได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับผมนะครับก็มารีวิวสั้นๆนะครับให้กับนานาได้รับชมกันนะครับถ้าใครสนใจก็หาซื้อกันเข้ามาได้นะครับจะ1กล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่องก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ